สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับซ่องไม่ซิ่งก็ยกนะครับ วันนี้พามาดูนะครับพระกริ่งนะครับ สายฟ้าเนื้อทองคำนะครับผม แล้วก็จะมีพระชัยวัฒน์นะครับ รุ่นสายฟ้าเนื้อทองคำด้วยนะครับ แล้วก็มีพระกริ่งชัยวัฒน์นะครับ รุ่นสายฟ้าหลวงปู่โต๊ะนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผมมีเนื้อทองคำครับ อืม นี้ เป็นพระกริ่งนะครับผม ใครยังไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็มาดูได้เลยนะครับผมหลวงปู่โต๊ะก็มีนะครับ พระกริ่งนะครับผม พระกิ่งพระชัยวัฒน์นะครับ รุ่นสายฟ้า ใช้แม่พิมพ์เดียวกับพระกิ่งชัยวัฒน์รุ่น เป้งยงนะครับ คณะศิษย์หลวงปู่โต๊ะได้ขออนุญาตสร้างเมื่อ สร้างขึ้นเพื่อแจก ให้ผู้ร่วมทำบุญนะครับ สร้างพระประธานถวายวัดนะครับ สว่างอารมณ์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม <coughs> พิธีหล่อและปลุกเสกนะครับ พร้อมกับพระกริ่งชัยวัฒน์รุ่น เป้งยงนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม คือพระกิ่งนะครับก็คือดูนะพระกิ่งทุกรุ่นเกือบจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อ องค์ไหนสร้างนะครับแล้วแต่ว่าหลวงปู่โต๊ะมีความพิเศษก็คือนี่นะครับผม มีโค้ดนะครับ โค้ดไอเขาเรียกอะไรโค้ดอะไร โค้ดคล้ายๆกับก้นหอยนะครับ ผมวันนี้นะถ้าผิดพลาดประการใดขอนะมีสามโค้ดนะครับ ออกวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ผมดูนะครับเนี่ยดูไว้นะครับผ้าหลวงปู่โต๊ะนะครับ จะมีโค้ดสองข้างแล้วก็ตรงกลางนะครับ คือสามโค้ดนั่นเองนะครับ พระหลวง พระกิ่งรุ่นนี้นะครับ ที่มาของการเรียกพระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นนี้ว่าสายฟ้านะครับผม เนื่องจากขณะปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะได้เกิดนิมิตเห็นสายฟ้าฟาดลงยังพิธีนะครับ พระกิ่งชัยพระชัยวัฒน์จำนวนสร้างนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ องค์นะครับผม แต่พระบางส่วนหล่อชำรุดนะครับ จึงจัดพิธีเททองครั้งที่สองนะครับ ที่วัดนะครับ พระคินนิ นิอ่า นินาถนะครับผมโดยในขณะที่ พิธีการหล่อนะครับ พระกิ่งเนื้อทองคำจำนวนสิบองค์นะครับ พระกิ่งพระชัยวัฒน์เนื้อทองคำนะครับ และเนื้อเงิน อย่างละร้อยองค์นะครับ พระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นสายฟ้าตอกโคดตัวสอพอที่ใต้ พระบางส่วนจำนวนห้าร้อยชุดนะครับ ออกวัดบูชาที่วัด ประดู่ฉิมพลีนะครับ ทางวัดตอกโค้ดเพิ่มอีกสองตัวกลายเป็นสามโค้ดนะครับ นอกจากพระกิ่ง และพระชัยวัฒน์แล้วนะครับ ยังมีการสร้างเหรียญกลมรูปสมเด็จพระสังฆจายแพรนะครับขึ้น มาจำนวนหนึ่งด้วยครับผม อันนี้ก็คือเรื่องเล่าๆเรื่องคร่าวๆนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะคร่าวๆของพระกิ่งนะครับพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะครับ ผมรุ่นสายฟ้านะครับ ท่านใดหานะครับยังไงนะครับอย่าลืมนะครับ จะมีโค้ดนะครับ ผม ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับดูไว้นะครับ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้เลย โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับเดี๋ยวจะพามาดูคร่าวๆนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะครับ ผม โอเคผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็คราวหน้าจะมาให้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ